สวัสดีวันพุธที่ 5 นะคะ พฤศจิกายน 2568 วันนี้วันลอยกระทงขึ้น วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่งเนอะ 15:18 น.ค่ะทุกคนหมอน้อมนำกุศลนั้นเกิดจากการทำกรรมฐาน เจริญจิตสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาบริกรรมพระคาถาต่างๆในวันนี้ปฏิบัติไวเอากุศลมาฝากทุกคนทุกท่านอีกครานะคะข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์อีกลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดจงเป็นสุขเป็นสุขพ้นทุกภัยขอแสงแห่งบุญแสงแห่งธรรมจงเบ่งบานนะคะขอให้ทุกคนตื่นรู้นะมีความสว่างทางโลกและทางธรรมนะคะกระบวนการ reset ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่ตื่นคุณยังหลับไหลอยู่ ภัยจะในสังสารวัฏนี้จะมาถึงตัวคุณแน่นอนค่ะตอนนี้ไม่ reset มันจะบอบช้ำแต่มันไม่ขนาดนี้วันนี้ทุกหย่อมหญ้าสาหัสมากๆในการนำทางของหมอวันนี้มันไม่ใช่แค่การบอกว่าต้องปรับดวงอะไรหมอต้องบอกคุณจะลุกขึ้นมา ปฏิบัติไหมทำบ้านให้เป็นวัดนั่งสมาธิสวดมนต์เพื่อพยุงชะตากรรมหลายดวงจิตก็พร้อมเพราะเขาบอกว่าสาหัสมากไม่รู้จะไปต่อยังไงหมอมันไปต่อไม่ได้แล้วว่ะมันเหมือนไม่อยากมีชีวิตต่อด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงอยากจะบอกว่าในการนำทางของหมอไม่มีการ ส่งเจ้าเข้าผีไม่มีพิธีกรรมไสยเวทมนต์ดำมันมีแต่การไปปรับดวง เหมือนมาถอดแล้วการเงินการงานมันติดอย่างนี้ข้อ1คุณปรับดวงการงานข้อ2ข้อ3ข้อ4ซึ่งเจ้าชะตาจะต้องเป็นผู้ไปดำเนินการเองแต่ อีกนัยยะหนึ่งของการที่มาเช็คดวงชี้ทางกับหมอค่ะ คุณจะได้รับ แสงของการปฏิบัติทุกครั้งของหมอเพราะถือว่าเราพ่วงกันด้วยความเชื่อมโยงสัมพันธ์ ของการเป็นฐานลูกดวงหมอจะให้คุณลูกดวงของหมอทุกดวงชะตาทุกครั้งของการปฏิบัติเจริญภาวนาหรือแม้แต่การไหว้ทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะคะและอยากจะบอกว่า ทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเราต้องแยกนะคะเทพคือเทพ องค์พระพิฆเนศแบบนี้เป็นเทพ พระแม่อุมาแบบนี้เป็นเทพพระแม่ลักษมีแบบนี้เป็นเทพจะสังเกตว่าเขาก็จะอยู่ในจุดที่ center ค่ะบางทีก็อยู่ในวัดอยู่ใน สถานที่ที่เหมือนกับคนกราบไหว้บูชาแบบไม่ต้องลักกระปิดลักกระเปิดพระแม่กวนอิมแบบนี้ คุณเข้าใจไหมคะเป็นเทพไม่ใช่ วิญญาณมันคนละเรื่องกันหมดแม้กระทั่งพลังงานกุมารของหมอก็ยังเป็นนาคีนาคาในการปกครองเดิมของหมอที่จะขึ้นมาช่วยหมอในเรื่องของการช่วยพวกคุณไงเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อก่อนเราไม่ได้เปิดกันขนาดนี้แต่ณวันนี้มันถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าภารกิจ หลายอย่างที่ ไม่เคลียร์จะเคลียร์มากขึ้นถามว่าหมอ รู้ไหมหมอรู้เรื่องนี้มานานมากแล้วรู้ในตัวเองแต่บางทีมันไม่ถึงเวลาเราพูดไม่ได้แต่ณวันนี้เราพูดได้เราก็คือจะนำทาง ภารกิจของเราไปในการถอดดวงคือเรื่องของถอดดวงคือถอดดวงนะคะงานทำคืองานทำมันคนละเรื่องถึงวันหนึ่งที่ภารกิจงานทำเป็นปึกแผ่นหมออาจจะยุติบทบาทของการถอดดวงอย่างถาวรก็ได้เพราะถ้าเกิดณวันนั้นภารกิจงานทำเป็นผึกแผ่นนั่นหมายความว่าเวลามันก็ไม่ได้มากพอที่จะมานั่งถอดดวงและอย่างงานถอดดวงภารกิจถอดดวงเนี่ยมันก็เอามาพ่วงกับงานทำไม่ได้บนศาลาธรรมเราจะไม่มีการมานั่งถามเรื่องดวงกัน บนศาลาธรรมจะมีแค่การสวดมนต์ภาวนาจิตนำกันสวดมนต์นำกันนั่งสมาธินำกันสนทนาธรรม ว่างคุณสนทนาธรรมวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ปวดท้องอย่างไรคะต้องเจริญสติยังไงต้องไปสวดคาถาบทไหนหรือต้อง กำกับสภาวะเยี่ยงไร วันนี้การนำทางของหมอคือการ ฝังราก แห่งธรรมะให้คุณได้ตื่นมากขึ้นอะไรที่คุณบางดวงจิตที่หมอบอกว่า คุณชอบนินทาคนนะคุณต้องไปปรับคุณจะไม่พอใจหมอหรือจะไม่ไปต่อกับหมอไม่เป็นไรแต่ถ้าไปต่อมันต้องปรับ มาครั้งหน้ามันต้องดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้น คำถามบางคนน่ะที่เขาบอกว่าเขากิเลสหนาเขายังแบบการเข้ามาหาหมอเขายังนอบน้อมเลยเขาบอกเมื่อก่อนเขาอย่างนี้อย่างนี้เขายอมรับในส่วนข้อบกพร่องของเขาอยากให้หมอชี้ทางหมอว่าคุณต้องไปปรับนะความมีรุงตุงนางที่เกิดขึ้นในภาคส่วนเนี้ยถ้าใครจะต้องไลน์มาจับกลุ่มนินทาคุณตลอด เราสร้างกรรมร่วมกันแต่เวลาใช้กรรมเราแยกกันใช้คุณคิดว่าความทุกข์เป็นของสนุกเหรอ กรรมเป็นเรื่องสนุกเหรอคะ หมอเชื่อว่าการผ่านกาลเวลามาแบบบางคน30-40แล้วอายุแบบนี้ค่ะคุณคิดว่าทุกครั้งของความเจ็บปวดมันสนุกหรือเพราะฉะนั้นวันนี้คำนึงให้มากๆการรักษาศีลคือการรักษาความปกติซึ่งทุกคนก็ทำไม่ได้ศีลคือความปกติค่ะไม่ดีไม่ชั่วคือการรักษาฐานให้มันยัง stable อยู่ แต่เราก็จะถลายลงที่ต่ำอยู่เสมอ นี่ถึงบอกว่าการที่เราสันโดษมันดียังไงมันไม่ต้องไปพัวพันกับใครไงพอพัวพันบางทีเราคนเนี่ยแบบนี้ก่อน A ไม่ได้ชอบนินทา A ไปรู้จักกับ B B ทำงานออฟฟิศ B ก็จะเอ๊ะเพื่อนฉันแบบนี้แบบนี้นี่ A วันแรกก็ไม่ได้ร่วมหรอกค่ะ โอเคพอวันที่สองมันก็จะมีเลเวลที่เพิ่มขึ้นเพราะไปร่วมตรงนั้น get ไหมคะนี่คือการที่จะมองให้ชัดแล้วถามว่ามันก็จะมีจิตถ้าเราปฏิบัติเราก็จะยั้งตรงนั้นไว้ได้ว่าวันเนี้ยเราทำอะไรผิดพลาดแค่ไหนอย่างไรแต่ถ้าจิตมันไม่ได้ถูกการยกระดับสติปัญญาไม่การฝืนไม่ภาวนาจิตไม่สวดพระคาถาไม่อะไรคุณตื่นยากค่ะคุณมีแต่ไหลลงที่ต่ำทีนี้พอ B ไม่ไลน์มา A จะไลน์หา B และ พอ A เริ่มจะชอบของการนินทาถูกไหมคะ A เริ่มจะมีความฟันนี่สนุกเหมือนเด็กเล่นชิงช้าโอ๊ยวันนี้เหมือนขาดอะไรไปเดี๋ยวฉันต้องไลน์ไปนินทาคนนี้กับคนนี้ นี่คือวิบากทั้งหมด ปวดฟันโรคทางช่องปากทั้งหลายปวดฟัน มะเร็งในช่องปาก คอหอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเหล่านี้คือวิบากกรรมที่สร้างมันหนักเบาไม่เท่ากันบางคนเป็นมะเร็ง ในช่องคอรักษาหายเพราะว่าคุณทำกรรมไว้ไม่เยอะคุณไปจับจ้วงเขาไว้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นดูด้วยคนที่คุณไปจับจ้วงบางทีเขาเป็นคนผู้มีบารมีขึ้นมาหนักนะหมอบอกก่อน มันไม่ให้ผลวันนี้หรอกค่ะแต่วันที่กรรมมันให้ผลบางที พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ารักตัวเองเมตตาตัวเองอ่ะ ฝึกอยู่กับตัวเองให้ได้มากๆแล้วอะไรก็ตามที่เป็นกิเลสอาสวะอะไรก็ตามที่เป็นความวุ่นวายอ่ะตัดได้ตัดเถอะคุณอย่ากลัวการไม่มีเพื่อน สิ่งที่หมอจะเน้นย้ำก็คือ สิ่งที่ทำให้เรารอดมาได้ทุกวันนี้ คือบุญกรรม การที่คุณเดินไปตรงไหนแล้วมีคนช่วยคุณนั่นคือคุณกับเขาทำบุญร่วมกันมาแล้วคุณจะกลัวอะไรต่อให้คุณไม่ได้คบใครวันหนึ่งเทวดาประจำตัวเราแสงแห่งบุญแสงแห่งธรรมนั้นเขาจะทำหน้าที่ค่ะ เช่นในกรณีที่หมอใช้ชีวิตแบบเนี้ยสันโดษอยู่เรื่อยๆ แล้ววันที่หมอต้องการความช่วยเหลือในหลายๆครั้งแล้วเชื่อไหมคนบางคนไม่เจอหมอ3 ปีอยู่ดีมาเฉยบางทีหมอยังถามแล้วพี่มาช่วยเรื่องนี้เขาบอกไม่เขามาเฉยๆเขามาธุระบางอย่างแล้วหมอมีเรื่องให้เขาแบบ ต้องขอความช่วยเหลือเขาพอดีแล้วเขาก็มาพอดีคุณเชื่อไหมโดยที่ไม่ต้องโทรไม่ต้องไลน์ไม่ต้องอะไรนั่นคือวาระของธรรมะจัดสรรนั่นคือวาระของกุศลนำพาเพราะฉะนั้น ทรงตัวเองให้อยู่ในคลื่นจิตเมื่อก่อนหมอพูดเรื่องนี้กับคุณลูกดวงที่เขายังไม่ได้ตื่นไม่พาตัวเองเข้าอยู่ในคลื่นจิตเขางงมากจนวันนึงเขาพาตัวเองเข้ามาคลื่นจิตแบบ3 ปี5 ปีเขาก็บอก ถ้าเขาไม่สัมผัสเองเขาไม่เชื่อเลยว่าเรื่องพวกนี้มันอัศจรรย์จริงๆเขาบอกบางทีเขาคิดว่าพ่อเขาจะไม่หาย แฟนก็จะไม่หายแต่มันหายเร็วมากหมอว่าเนี่ยถ้าคุณทำตัวให้อยู่ในคลื่นบุญ การร้องขอขอพรทวยเทพทวยเทพเขาก็ต้องสแกนก่อนว่ามนุษย์ที่ถึงพร้อมขนาดไหนที่เขาจะประทานพรอันประเสริฐลงมาให้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราผู้เป็นภาชนะรองรับ ต้องทำตัวเองให้ เข้าทรงอะค่ะถ้าพูดภาษามนุษย์คุณต้องเข้าทรงก่อนเหมือนคุณจะ ยกบายศรีไปหาครูบาอาจารย์แบบนี้ ไปแล้วเดินดุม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 กับคนคนนึงก็คลานเข่าไปเขาอ่อนน้อมถ่อมตนเขาคารวะบูชาคุณคิดว่า ครูบาอาจารย์สมมติในโลกมนุษย์เนี่ย เขาจะเมตตาใครอ่ะหมอถึงย้ำเสมอว่าจงเป็นผู้น้อยที่กระทำการอย่างที่ไม่บุ่มบามไปเรื่อยๆ คุยกับเขาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขายังละเอียดกว่าหมออีกเขาเพ่งปุ๊บเขาก็รู้แล้วใครยังไงยังไงยังไงเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีหน้าที่พิสูจน์อะไรกับมนุษย์ที่นี่ คุณมีหน้าที่ทรงจิตของคุณให้อยู่ในคลื่นบุญที่เหลือมิติอื่นๆทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีอยู่มหาศาลมากๆมีเยอะมากมันอาจจะกล่าวไปไม่หมดสิ้นถูกไหมคะในวัฏสงสารนี้ ท่านจะทำหน้าที่ของท่านเองเพราะเดิมทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพเหล่านั้นก็คือมนุษย์เขาก็คือมนุษย์ที่เคยสะสมบุญจนไม่ได้ไปเกิดเป็นพญายมราชไปเกิดเป็น พญานาคไปเกิดเป็นนาคีนาคาไปเกิดเป็นพระอินทร์ ด้วยแสงแห่งบุญแสงแห่งธรรมที่เขารองรับเขาอยู่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ฝากไว้แล้ววันนี้เอาบุญมาฝากวันนี้ปฏิบัติอย่างเข้มข้นและเข้มขลังมากๆเพราะว่าบริกรรมยอดพระกันไตรปิฎกด้วยแล้วก็เสถียรมากๆในคลื่นจิตก็ขอให้ใครที่ป่วยอยู่ก็หายป่วยนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้คุณพบ สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ใครที่มีกรรมหนักๆนะคะขอให้คุณสลัดกรรมรอบนี้และทิ้งทวนทุกอย่างเพราะตอนนี้มาเป็นการคัดและใครที่มีบุญ แล้วมีเจ้ากรรมนายเวรพ่วงอยู่มันสลัดออกเลยนะแต่ใครที่มีกรรมคราวนี้แหละโดนถึงแบบสุดฤทธิ์นั่นหมายความว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อในทุกกรณีนั่นหมายถึงการ จากโลกนี้ไปนั่นหมายถึง การที่อยู่ดีๆร่างกายแข็งแรงก็คือ ติดเตียงขึ้นมานั่นคือการชะล้างนั่นคืออยู่ในกระบวนการ reset ทั้งหมดเดี๋ยวถ้าพูดว่า reset reset อะไรหมอคัดล้างค่ะคนที่จะได้ไปต่อคือคนที่บุญบารมีถึงพร้อมคนที่จิตมันสะอาดมากพอไปต่อในยุคใหม่กันนะคะและกินเวลาหลายปีในกระบวนการ reset ขอให้แสงแห่งบุญแสงแห่งธรรมจงรองรับพวกคุณและขอให้เกาะบุญบารมีกับหมอไปส่วนการที่คนที่มาทำหน้าที่แบบหมอก็มีหลายดวงจิตนะคะขอให้คุณหาบุคคลเหล่านั้นเชื่อมโยงสัมพันธ์กันให้เจอแล้วกันมันมีคลื่นสภาวะรองรับกันอยู่ในอดีตชาตินะคะสำหรับวันนี้ ก็บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ